ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย ในวันนี้ก็มาฟังกันถึงเรื่องบารมี10คือวันนี้คงเป็นทานบารมีตามเดิม แต่ว่าก่อนที่จะฟังเรื่องทานบารมี ก็มาคำนึงถึงอารมณ์นี้กันเสียก่อน เป็นการตัดอบายภูมิ นั่นก็หมายความว่า ถ้าเราตายคราวนี้ บาปกรรมใดๆทั้งหมดที่ทำมาแล้วก็ดี จะไม่ยอมให้กฎของกรรมทั้งหลายเหล่านั้นนำเราสู่ลงสู่อบายภูมิ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเหลือเกินคนที่เกิดมาในโลก ที่ไม่เคยทำบาปนั้นไม่มีต้องมีทุกคน แต่ว่าบาปนี้เราหักล้างไม่ได้ มีทางเดียวคือทำบุญหนีบาป การทำบุญหนีบาปเบื้องแรกก็คือหนึ่ง ให้คิดไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ถ้าเราตายถ้ากรรมดีให้ผลก็ไปสู่สุคติมีสวรรค์เป็นต้น แต่กรรมชั่วให้ผลก็ไปสู่ทุคติมีนรกเป็นต้น เราจะไม่ยอมไปอบายภูมิ อาการที่เราจะหนีก็คือหนึ่งใช้ปัญญา พิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ พิจารณาดูว่าท่านดีควรที่เราจะยอมรับนับถือไหม ถ้าดีควรที่เราจะยอมรับนับถือก็ยึดคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง โดยการปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่าน แล้วก็รายการต่อไป ทรงศีลตามสภาวะให้บริสุทธิ์ ฆราวาสมีความสำคัญที่ศีลห้า สำหรับภิกษุสมณเณรมีความสำคัญในสิกขาบทที่จะต้องปฏิบัติ พยายามปฏิบัติให้ครบถ้วน แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อทำความดีแล้วก็คิดตามความเป็นจริงว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์ เป็นเทวดาหรือพรหมเป็นสุขแต่ว่าสุขชั่วคราว หมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องลงมาใหม่ เป็นว่าโลกทั้งสามรายการนี้เราไม่ต้องการ เราต้องการจุดเดียวนั่นคือนิพพาน ตั้งใจให้ตรงและเพื่อนิพพาน แล้วก็ทบทวนอารมณ์ไว้เสมอ ว่าเรามีความประมาทในชีวิตไหม เราเคยคิดไหมว่าวันนี้เราจะยังไม่ตาย คิดว่าวันนี้เราจะยังไม่ตายแสดงว่าเราประมาทในชีวิตมาก องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าเธอทั้งหลาย จงอย่าคิดว่าความตายจะมาถึงเราในวันพรุ่งนี้ ให้คิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไว้เสมอเราจะได้ไม่ประมาทในการปฏิบัติความดีแล้วก็ดูศีลของเราศีลบริสุทธิ์ไหม เราเคยปรามาสในคุณพระไตรสรณาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หรือเปล่า พระสงฆ์หมายถึงพระที่ดี พระที่ดีข้างหน้าเลวข้างใน ท่านเลวทั้งนอกข้างในก็จงอย่ายอมรับนับถือ ว่าเดี๋ยวจะเหมือนกับแม่และก็น้องของท่านกปิละ ท่านกปิละท่านเลวพาแม่และน้องสาวลงอเวจีมหานรกไปด้วยไม่ควร แล้วก็ดูอารมณ์ต่อไปว่าโลภะความโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมีในเราหรือเปล่า ถ้ามีรีบกำจัดอารมณ์ใจนั้นเสีย ประการที่สองความโกรธความยาบาดขังใจเรามากหรือเปล่า พยายามลดมันเสียถ้าขังอยู่ ความหลงคิดว่าโลกนี้เป็นของเราร่างกายนี้เป็นของเรามีอยู่หรือไม่ถ้ามีกำจัดมันทิ้งไปเสีย รักษากำลังใจทีละน้อยละน้อยเพื่อตัดความโลภตัดความโกรธตัดความหลง แต่จิตใจจริงๆให้ทรงไว้เสมอว่ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ให้แน่นแฟ้น มีศีลบริสุทธิ์จิตใจตั้งไว้เฉพาะพระนิพพาน การทำความดีทุกอย่างเราไม่หวังผลตอบแทนในชาติปัจจุบัน และก็ไม่หวังเป็นเทวดาไม่หวังเป็นพรหม ไม่นิยมในความเป็นมนุษย์ต้องการจุดเดียวคือนิพพาน ถ้าอารมณ์อย่างนี้ทรงตัวเรามีหวังแน่นอน ว่าตายคราวนี้และตายคราวต่อไปถ้าอย่าเพิ่งตายอีก ขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่มีสำหรับเรา เราจะเดินไปเฉพาะจุดเพื่อหมายมุ่งตรงพระนิพพาน สำหรับต่อไปนี้ก็มาคุยเรื่องทานบารมีต่อไป สำหรับการให้ทานนี่บรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย และก็ทุกท่านที่กำลังนั่งฟังอยู่ที่นี่ พยายามให้ทานตามนี้คือว่าระยะการให้ทานครั้งแรกๆทานเนี่ยได้พูดไว้แล้วว่ามีพรหมวิหารสี่เป็นพื้นฐาน คือเมตตาความรักกรุณาความสงสาร แต่ถ้าว่าในตอนต้นๆกำลังใจเราอาจจะหวั่นไหวอยู่มาก ถ้าไปคิดว่าจะให้ทานกับคนที่เราไม่ชอบใจ หรือว่าทำให้เราไม่ชอบใจไว้ก่อน ใจอาจจะไม่สบาย เพื่อการให้ทานจะมีผลดีนะต้องมีเจตนาสามประการครบถ้วน นั่นคือหนึ่งก่อนจะให้ตั้งใจว่าจะให้ สอง ขณะให้อยู่ก็เต็มใจให้ สามเมื่อให้แล้วก็มีความปลื้มใจ มีความอิ่มใจว่าเราทำการสงเคราะห์แล้วคือให้ทานแล้ว นี่ชื่อว่าเจตนาสามประการถ้ามีครบถ้วนมีอานิสงส์มาก แต่เรื่องอานิสงส์นี่ก็ต้องดูบุคคลก่อน ถ้าบุคคลผู้รับไม่บริสุทธิ์ คือพระก็ดีฆราวาสก็ดีเณรก็ดี ถ้าเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ ทานเราก็ลดผลทานเราก็ลดไป1 ใน 3ถ้าเราเองไม่บริสุทธิ์ ก็ลดไปอีกหนึ่ง ถ้าวัตถุทานไม่บริสุทธิ์ด้วย เลยไม่มีผลกันเลย ฉะนั้นการให้เราต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ วัตถุทานก็ต้องบริสุทธิ์ไม่ลักไม่ขโมยไม่คดไม่โกงไม่ยื้อไม่แย่งใครเข้ามา ผู้รับทานเป็นผู้บริสุทธิ์จึงจะมีอานิสงส์เลิศ แต่สำหรับทานบารมีนี่เราต้องการตัดโลภะความโลภ คือหวังทำลายกิเลสให้สิ้นไป ระหวังนิพพาน ฉะนั้นการให้ทานเราอาจจะไม่เลือกบุคคลก็ได้ แต่ว่าต้องดูกันก่อนในตอนแรกๆนี่ต้องเลือก ถ้าไม่เลือกความผลมันจะไม่มีความหมาย ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าหนึ่ง ถ้าคนที่เราไม่ชอบใจ คิดว่าจะให้ทานเมื่อไหร่ ใจมันก็จะไม่เป็นสุข อารมณ์จะขุ่นมัว ตอนนี้ในเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเว้นซะก่อน เว้นคนที่เขาประกาศตนเป็นศัตรูกับเรา ให้เฉพาะบุคคลที่ไม่เป็นศัตรูกับเรา ต่อไปเมื่อความเมตตากรุณามีความสูงขึ้น อารมณ์ของอุเบกขาทรงตัวคือวางเฉย มันเฉยได้ในอาการคนอื่นแล้วก็ให้ ทั้งที่คนที่เราชอบเราไม่ชอบก็ให้ ความจริงการให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉานนี่จะไปนึกว่ามีผลน้อย ถ้าเราให้บ่อยๆมันก็เกิดผลมาก พยายามให้เพื่อทำให้จิตให้เป็นสุข นี่ลักษณะการให้ทาน ต้องค่อยๆทำ และอีกประการหนึ่งการให้ทานคิดไว้เสมอ ว่าคนที่เราให้อย่าไปหวังการตอบแทนของเขา แต่ว่าบางคนให้แล้วกลับเป็นศัตรูกับเราเป็นการให้กำลังกับโจรอันนี้ผมโดนมาเยอะแยะแล้ว ขณะที่พูดนี่ก็ยังมีอยู่ผู้ที่รับผลจากผมเอง ถ้าคิดเป็นเงินเป็นจำนวนแสนแสน ไอ้คำว่ารับผลนี่หมายความเขาเกาะเงาของผม เอาไปหากินแต่ว่าคนประเภทนี้ก็ยังคิดฆ่าอยู่เวลานี้ ที่พูดมานี้ไม่ได้พูดให้พวกท่านเจ็บใจ ให้จำไว้อย่างเดียวว่าการให้ทานอย่าหวังผลตอบแทนในชาติปัจจุบัน ต้องคิดไว้ว่าเขาเป็นคนดี ถ้าเขาจะเลวก็เป็นเรื่องเลวของเขา ทำใจให้เป็นสุขคิดว่าเราให้ทานเพื่อความบริสุทธิ์ของจิต จิตจะได้ตัดโลภะความโลภนี่เป็นลักษณะการให้ทาน ในการให้ทานมีอีกแบบหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสในเรื่องของนางวิสาขามหาอุบาสิกา ว่าบิดาของท่านสอนท่านในขณะที่แต่งงาน ว่าหนึ่ง เขาให้เราจึงให้ เขาไม่ให้ จงอย่าให้ และเขาให้หรือไม่ให้ก็ตามเราก็ให้ หมายความเขาให้เราจึงให้ เขาไม่ให้เราจงอย่าให้เขาให้หรือไม่ให้เราก็ให้ นั่นก็หมายความว่าในอันดับแรก ต้องดูก่อนว่าคนใดที่เราให้ไปแล้ว กำลังใจเรายังอ่อน ยังมีอารมณ์หวั่นไหว เขาให้ความขอบใจให้ความยินดีในเราเราจึงให้ ความสดชื่นจะได้มีกับจิต ถ้าเราให้เขาไปแล้วแต่เขาไม่ให้ หมายความให้ไปแล้วกับประกาศตนเป็นศัตรูมีความอกตัญญูไม่รู้คุณคน คนประเภทนี้เราจงอย่าให้ จะทำให้ใจของเราหวั่นไหว ทีนี้ข้อสุดท้ายว่าเขาให้หรือไม่ให้เราก็ให้ นี่ก็หมายความว่าถ้าคนเขาอดอยากจริงๆมีความทุกข์ร้อนเราให้ โดยไม่คิดว่าเขาจะขอบใจหรือไม่ขอบใจ เขาจะยินดีในเราต่อไปในเบื้องหน้าหรือไม่เป็นเรื่องของเขาเราให้เพื่อเป็นการเปลื้องทุกข์ แล้วให้เพิ่มด้วยความเมตตาปราณี และตั้งจิตว่าเราให้อย่างนี้เพื่อเป็นการเปลื้องโลภะความโลภในจิตของเราจิตเราจะได้สบาย อย่างตัวอย่างที่บรรดาพวกเราทั้งหลาย และพวกท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่ เราร่วมกิจกรรมอันหนึ่งกันมาหลายปี ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัส ขอให้ตั้งศูนย์สงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดาร แล้วก็ทำมาสิ้นข้าวสารไปแล้วเกือบหมื่นกระสอบ ความจริงถ้าคิดละเอียดก็เกินหมื่นกระสอบ แล้วก็มีผ้าผ่อนท่อนสบายมีของใช้มีอาหารมียารักษาโรค คิดจริงๆแล้วตั้งแต่ปี 2521 มาถึงวันที่ 29 มกราคม 2527 คิดแล้วเงินหมดไปเกินกว่า10 แสนเป็นค่าของเงินเกินไปกว่า10 ล้าน การให้อย่างนี้ เราไม่ได้หวังผลตอบแทนทุกคนพร้อมยินดีแล้วก็ยังให้กันอยู่ การให้อย่างนี้ถือว่าเป็นการให้เพื่อตัดความโลภจริงๆให้เป็นการสงเคราะห์ ถ้าจะพูดถึงอานิสงส์ ก็คล้ายกับท่านเมณฑกะเศรษฐี ในชาติรองลงไปก่อนที่จะขึ้นมาเป็นเมณฑกะเศรษฐี ชาตินั้นมีวาระหนึ่งระยะ3 ปี เกิดข้าวยากหมากแพงฝนแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาล ท่านถามปุโรหิตก่อนที่จะไปเฝ้าพระราชา ท่านถามปุโรหิตว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างท่านปุโรหิตบอกว่าผมมีหน้าที่ในการพยากรณ์ ผมก็ตรวจชะตาของประเทศตลอดเวลา หลังจากนี้ต่อไป3 ปีข้าวจะยากหมากจะแพงฝนจะแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาล โรคคือความหิว <coughs> ที่ไม่มีอาหารบริโภคจะเกิดขึ้นกับประชาชน จะมีความยากลำบากมาก ท่านกลับมาบ้านสั่งทำนาเป็นการใหญ่ ตั้งฉางไว้ถึง125ฉางถ้าผมจำไม่ผิดนะ จำนวนนี้ไม่แน่อาจจะ1หรือ 1,225 ฉางผมจำไม่ได้ ทำข้าวแล้วก็เอาเงินไปซื้อของท่านเป็นเศรษฐี ซื้อข้าวใส่จนเต็ม เตรียมไว้กิน ในที่สุดข้าวทั้งหลายเหล่านั้นมันก็หมด หมดแล้วยังฝนไม่ตกเลย เกิดความลำบากมาก ต่อมาวันหนึ่งท่านไปเฝ้าพระราชากลับมาข้าวสารที่บ้านมันเหลือท่านนานเดียว และคนที่บ้านมีตั้ง5 คน ที่ว่า5 คนเพราะว่าตอนอดอดอยากท่านปล่อยให้คนรับใช้ไปอยู่ที่ไหนก็ได้พวกทาสไม่ต้องกลับมาอีก เมื่อข้าวดีอาหารดีจะกลับมาก็ได้ไม่กลับมาก็ได้ปล่อยเป็นอิสระ วันนั้นท่านหิวจัดมาบ้านถามภรรยาว่าข้าวมีไหม ภรรยาก็ตอบว่ามีอยู่หนึ่งทนาน ท่านก็เลยบอกว่าถ้าเราต้มเรากินได้2 วัน ถ้าหุงกินได้วันเดียว ภรรยาก็บอกยังไงไงก็หุง เมื่อหุงข้าวขึ้นสุก กำลังจะกิน ก็พอดีมีพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งท่านออกจากนิโรธสมาบัติ ท่านก็พิจารณาว่าวันนี้จะได้ใครเป็นผู้สงเคราะห์เราบ้าง ก็ทราบว่าคนอดอยากกันมาก ร่างกายมันต้องการอาหารเวลาที่เข้านิโรธสมาบัติมันไม่หิว ถ้าออกจากนิโรธสมาบัติมันหิว แล้วก็ ร่างกายต้องการอาหารก็ต้องหาให้มัน ทราบด้วยทิพกุยานว่าบ้านนั้นนั่นแหละ คือบ้านท่านเมณฑกะเศรษฐีชาตินั้น ถ้าไปแล้วเขาจะถวายไม่ได้ข้าวมีทนานเดียวเขาก็ถวาย จึงได้เหาะไปจากภูเขาคันธมาศไปยืนอยู่เพื่อรับบิณฑบาต ท่านเมณฑกะเศรษฐีเห็นเข้าก็คิดว่าชาติก่อนเราทำทานไว้น้อย จึงต้องมาอดอยากอย่างนี้เราจะกินข้าวทนานเดียวประโยชน์ก็มี จะมีประโยชน์กับเราวันเดียวเท่านั้น ถ้าเราใส่บาตรจะได้บุญใหญ่ต้องการบุญเพื่อชาติหน้าดีกว่า ชาตินี้ยอมอดตาย ก็จึงเอาข้าวไปใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้า พอใส่ไปได้ครึ่งหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ทรงเอาฝาบาตรปิดบาตร บอกว่าพอเลยโยม ท่านก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งพอขอรับผมมันเลวมากชาติก่อนให้ทานไม่น้อย ชาตินี้ขอได้โปรด รับให้หมดไปเพื่อประโยชน์ของผม พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ทรงรับ แล้วคนทั้งหมดก็ต่างคนต่างอธิษฐานต้องการความร่ำรวยต้องการความเป็นสุขทั้ง5 คน แต่ปรากฏภรรยาของท่านอธิษฐานว่า ขออำนาจบุญบารมีอันนี้ที่ใส่บาตรกับพระปัจเจกพุทธเจ้า เหมือนกับเหวี่ยงชีวิตลงไปในบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้าเพราะว่าข้าวมันมีเท่านั้นไม่ได้กินก็ตายกันแน่ ขอผลบุญบารมีอันนี้ในการต่อไปนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ถ้าข้าวปลาอาหารที่จะแจกแก่บุคคลผู้ใด หุงเต็มหม้อ แล้วก็ตักออกไปแล้วให้มันแหว่งแค่ทัพพีเดียว จะตักเท่าไรก็ตามทีข้าวจะเต็มหม้ออยู่เสมอ แหว่งแค่ทัพพีต้น พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านให้พรวยถาวริวหาและเอวังโหตุ แปลความปรารถนาสิ่งใดมีจงมีความปรารถนาสมหวังทุกประการ แล้วท่านก็ไปท่านก็อธิษฐานจิตว่าเราควรจะทำความดีนี้ให้ปรากฏแก่เศรษฐีและบุคคลทุกคน ท่านเหาะไปภูเขาคณมาศท่านบันดาลด้วยกำลังฤทธิ์ของท่าน ให้ทั้งห้าคนเห็นท่านไปตลอดเวลา พอไปภูเขาคณมาศแล้วก็มีพระ ปัจเจกพุทธเจ้านับเป็นพัน เข้ามารับบาตรจากท่านท่านก็ใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกองค์เต็มหมด ข้าวในบาตรของท่านก็ไม่หมดท่านก็ต่างคนต่างฉัน ทุกคนเห็นแบบนั้นก็ปลื้มใจว่าอำนาจของพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นมากมายนัก ต่อมาหันหน้าเข้ามาในบ้านท่านมหาเศรษฐีหิวแล้วก็หิวมากขึ้นใจมันอิ่ม แต่ว่าท้องมันหิว จึงถามภรรยาว่าน้อง ไอ้ข้าวตังก้นหม้อมันมีไหม ภรรยาของท่านก็แสนดีคำว่าไม่มีไม่เคยตอบ บอกมีเจ้าค่ะ ท่านก็เลยบอกขอข้าวตังฉันเคี้ยวสักนิดแต่ฉันหิวแย่แล้ว <coughs> ท่านภรรยาก็ไปเปิดหม้อข้าว ที่ไหนได้แทนที่จะมีแต่ข้าวตังข้าวสุกเต็มหม้อปรี ด้วยอำนาจของพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วบอกนายโอ้โหข้าวเต็มหม้ออัศจรรย์จริงๆเมื่อกี้ยังคดหมดแล้วนะความจริงข้าวตังมันก็ไม่เหลือ ที่ท่านถามฉันฉันก็พูดแบบเอาใจ คิดว่าจะเอาน้ำล้างหม้อให้ท่านบริโภค แต่ว่าที่ไหนได้ข้าวสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมมากนิ่มนวลเหลือเกินร้อนกลุ่ม มันก็สุกใหม่ๆแต่ความจริงหม้อไม่ได้ตั้งเตา เทศสีท่านเศรษฐีก็เรียกลูกชายลูกสะใภ้ทาสเธอในบุญไม่ยอมไปไหนมากินด้วยกันหมด กินหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้ข้าวมันก็ไม่ยอมยุบ หม้อทั้งหม้อมันเต็มแล้วก็ร้อนอยู่อย่างนั้นไม่ต้องหุงใหม่เพราะไม่มีข้าวสารจะหุง จึงได้แจกชาวบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงใครมาก็แจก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 กินกันจนอิ่มอิ่มแล้วอิ่มอีกกี่เวลาก็ตาม คนมาเท่าไหร่ก็ตามแจกกันดะในที่สุด ในที่สุดคนทั้งบ้านทั้งเมืองก็ต่างคนต่างมาขอข้าวสุกจากท่าน ท่านก็แจกทั้งวันทั้งคืนข้าวไม่ยอมหมดแบ่งไปแค่ทัพพีเดียว ท่านบอกว่าอานิสงส์แจกไม่เลือกแบบนี้ ทำให้ท่านเมณกะเศรษฐีหนึ่งภรรยาของท่านหนึ่งลูกชายของท่านหนึ่ง และวิสาขามหาวาติกาสมัยนั้นเป็นลูกสะใภ้หนึ่ง และในบุญทาสีซึ่งเป็นทาสหนึ่ง มาเกิดร่วมกัน อยู่ในบ้านเดียวกันอีกพ่อก็มาเป็นพ่อแม่ก็มาเป็นแม่ลูกชายก็มาเป็นลูกชายลูกสะใภ้ก็มาเป็นลูกสะใภ้ ในบุญเธออธิษฐานในสมัยนั้นว่าขอเป็นทาสเขาต่อไป เธอก็มาเป็นทาสรับใช้แต่ที่มีวาสนาบารมีเป็นมหาเศรษฐีมีทรัพย์มาก แต่ไม่ยอมออกจากบ้าน พอท่านเมณกะเศรษฐีเกิดขึ้นมาในครรภ์มารดา ปรากฏว่ามีแพะทองคำโตเท่าช้างบ้างเท่าม้าบ้างนับเป็นพันตัว ล้อมบ้านอยู่ และมีสายไหมในปากอยากจะกินอะไรดึงพับออกมาเป็นขนมนมเนยเป็นอาหารการบริโภคกินต้มกินแกงแบบไหนมีหมดตามต้องการ ต้องการผ้าผ่อนต้นสบายก็ได้ต้องการเพชรนิลจินดาก็ได้เงินทองเท่าไรก็ได้ เลยดึงกันใหญ่แค่แพะก็รวยแล้วแพะทองคำโตเท่าช้าง บ้างโตเท่าม้าบ้างเป็นพันตัวก็เหลือแหล่ และกลับดึงได้เงินได้ทองได้แก้วแหวนจินดาอีกมันก็รวยกันใหญ่ เลยเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ที่มีเงินนับไม่ได้ นี่แหละบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรและญาติโยมที่กำลังนั่งรับฟังอยู่ การให้ทานในเบื้องต้นมันเป็นสุขอย่างนี้ นั่นหมายความถ้าเรายังไม่เข้าถึงนิพพานเพียงใด เราก็จะเป็นคนที่ไม่มีความทุกข์ในเบื้องวัตถุที่เราพึงใช้พึงกิน จะมีความอุดมสมบูรณ์มาก ฉะนั้นตามที่บรรดาท่านทั้งหลาย มีความเคารพในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ตั้งใจบำเพ็ญทานบารมี การตั้งใจบำเพ็ญทานบารมีคิดไว้เสมออย่างนี้พวกเรานี่คิดจริงๆนะ จะมีอะไรเกิดขึ้นสังฆทานนี่เราถวายสังฆทานกันวันยังค่ำ ใครไปใครมาก็สังฆทานสังฆทานมีสงเลิศ พระพุทธเจ้าบอกเกิดกี่ชาติกี่ชาติความจนจะไม่พบ สาธารณทานเราก็ทำตั้งแต่เชียงรายไปยันที่ไหน ตะวันออกก็สุดจันทบุรีตะวันตกก็สุดกาญจนบุรีทิศใต้ก็จุดยะลานราธิวาส เราก็ทำกันทั่วหมดใครเขาอดที่ไหนเราไปที่นั่นตามกำลัง ทั้งที่หน่วยของเราศูนย์สงเคราะห์นี้ มีทุนน้อยแต่ว่ากำลังใจคนดีเวลาเกิดเรื่องมาทีต่างคนต่างรวบรวมกัน อย่างนี้คิดว่าองค์สมเด็จพระทรงทันคงจะตรัสว่า ทานของพวกเราคล้ายคลึงกับทานของท่านเมณฑกะเศรษฐี ถ้าบุญบารมีของเรายังไม่เต็มเพียงใดเกิดกี่ชาติก็เข้าใจว่าเป็นอย่างท่านเมณฑกะเศรษฐี แต่บุญบารมีของท่านเมณฑกะเศรษฐีนั้นชาติอีกชาติเดียวท่านเกิดมาเป็นเมณฑกะเศรษฐีท่านก็เป็นพระอริยเจ้าฟังเทศจบเดียวเป็นพระโสดาบันทั้งหมด และบรรดาญาติโยม เพื่อนภิกษุสมณเณรพระบรรษาวกองค์สมเด็จพระบรมสุคต สัญญาณบอกเวลาหมดแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนภิกษุสมณเณรทุกท่านสวัสดี